นี่ครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
เป็น คลิปแล้วบัดนี้
ฮอดบ้านคุณตาคุณยายของน้องวันใหม่แล้วค่ะ
ใช่ละรถโอ้นั่นนี่แล้ว
ถึงแล้ว
ออกกันใช่
มืดอื้อคือเลย บ้านอีหยังนะพ่อ บ้านหนองแวง
บ้านหนองเวียง
บ้านหนองแวงอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมืดอื้อคือเลยฮอดบ้าน สวนคุณยาย
เดี๋ยวลงไป
เดินทางเบิดมือเบิดคำจอดนอนพร้อม ไปเฮา
เอาไป
อีพอแล้วยางมาหาเราฝุ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่กินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ไปใส่เบิร์ดขึ้นเงียบใส่จ้ะ แม่สวัสดีค่ะ
ซ่องไผซ่องมัน
เห็นแต่ในคลิป
เออหักกันเลยหักกันหักกัน
จ้า
จ้าสวัสดีครับลูก
ไป
คุณยายยังสวยยังสาวอยู่เลย
เห็นเห็น เอ อเท่าแล้วลูกเท่าแล้วเท่าแล้ว เปิดไฟนะตา
เมื่อแต่นอนกัน
เมื่อแล้วนะมาเลย <laughs> บ่ได้มา
อ้าว
บ้านพ่อพ่อคืออักของแท้พ่อ
มีรถกี่ใหญ่ โอ้ยใหญ่รถติด
หนาวป่ะจ้ะแม่ซุมือ
อ่า
ว่าอยาก
สิร่มจังซี่ล่ะหนูเพราะว่ามันอยู่หนองแม่ลูก
แต่ประการ
มันอยู่ใกล้น้ำ
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
จ้า
จ้ะ
ประการ
มื้อนี้ถือว่าเย็นอยู่มื้อนี้
เมื่อกี้มาหอนแม่กินย่องเสียเราสองไรเหรอ
อ๋อ
คุณย่ายังสาวอยู่
ได้เสียอีกแล้วสองลายมาหลายๆคนนี่คือน้าบ่เหลือเลยหนูว่านี่
คือสิเบิดเลยแม่นแม่นบ่เหลือ
แม่สวัสดีค่ะ หัวก็หอดจ้ะแม่
เอาว่าหันคือยังว่าอยู่เอ็ม
สวัสดีครับ
จ้าอยู่ M6
มาเร็วแท้จังเด้
อีแม่เฮ็ดหยังค่ะ
แม่นทอดปลา
โอ้ทอดปลา
ต้มปลาก้อยปลา
อ
สวัสดีครับยาย
ื ม
สิบ่คำจังได้ยายว่าคันบ่รถบ่ติดสิมาฮอดน้ำยายพร้อมยายพุ่นล่ะ
แม่น
ติดอีหลี
รถมัน ติดขวางมันนั่นรถอุบัติเหตุครับรถพ่วง2-3 คันมันชนกัน
อ๋อ
อืม
ขวางทางลังงาน
ได้พากินหมูกระทะ
ก็เลยแวะปั๊มนอนก่อน
ก้อยปลา ต้มปลา เอ๊าะปลา
จะไปจอบเบิ่ง
เมนูปลา
หมูกระทะจ้ะ
ไปจอบบังลูกกันข้างล่างผม
จอบเบิ่ง ไปยากไป
เอานี่ไปนะ
อันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้ เขามาหอดเขามาหอด
อาดลาดปูนเบิดเลยบ่คะนี่
โอ้ย I love you
โอ
อากาศเย็นไอคัก
้มาหอดคำบ่ได้พาชมเลย อยู่ไสล่ะพ่ออยู่เฮียนหน่อยติ นอนอีหยังหัวค่ำ
โอ้ยไอ
โอ้ทางนี้ อันนี้สระบ่จ้ะพ่อ สระน้ำบ่นี่
หน้าหนาว
โอ้ยามมื้อเช้าเป็นแต่บรรยากาศดีแท้วะ
ไผ่ ยึดไผ่เลย
ปิด
คอโลด คอโลด คอโลด
นอนเงียบ
นอนเล่น
เครื่องสอง
คอโลด
นี่แบบบ้านส่วนตัว
ว่าอากาศเย็นไออากาศดีดี
ถ้าได้เศร้าบ่เนี่ย
ตื่นตื่นเพิ่นบ่ให้นอนยามมื้อแลงมันสิเป็นบ้า
แต่บอนอนก็เป็นอยู่
<laughs> ลูกลูก เออเปิดแล้ว
ถ้าบ่นอนกับบ้า
เมื่อมันกับบ้าอยู่
นอนหลายแล้วนอนตั้งแต่มื้อคืนจนว่าเท่าเดี๋ยวนี้แล้วสวัสดีค่ะลูก
กินหมูกระทะเร็ว
มาลูก ไปกินหมูกระทะ
ๆออกมา
พุ่นอาเทิด
สีจังได
อาเทิดนอนอยู่พุ่น
เออเดือดนอนอยู่
มีคนมาถ่ายมันไหม
เออเออเอาไปปลุกกันแล้ว
เออดึงกันขึ้นมา
ไปปลุกกันแล้ว
ยุ่งกับเขาแน่ของแน่
อืม
น้องเชียวเมียเชียวบอลห้องมันยังมีแต่
ออกมาเบิ่งนี่ออกมาเบิ่งนี่เพีย
ไม่ ไม่เอา
ไปกินมาหานี่บอกมาตั้งเมื่อได้นี่
โอเคแล้วว่าได้เงินว่าได้งอนู้นเลยเด้อพ่อ
อีหลีบ่
มีแต่แม่ได้งอลูกนี่
เก่งหลายสมุนอีกหนักเลย
เออนั่น <laughs> มาแล้วพ่อจะเปิดประมาณกั้ง
ฮอกมาฮอดฮอกมาฮอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม
บ่ได้นอนดอกมั้ง
อืม
ว่างมาดอกมันสิเป็นบ้า
นอนแล้ว นอนหลายแล้ว
มือไปนี่
อืมนั่นไปแล้ว นอนแต่หมดคืนมาหอดแล้วตัว
ไป
เกี่ยง
กินได้บ่
เขาเขามาปลุกไปกินคักเนาะ
ปุกโลด
เอาใจเข้า
อย่าไปกินในห้องน้ำ
พ่อหยุดก็น่ะ
จะกินพูดเขาตั้งไว้พูดจะกินยังในห้องน้ำ
หอม คุณแม่ทอดปลา
กินน้ำเขา ตั้งเตา
มาแต่
โอ้ยยามมื้อเช้าเป็นแต่บรรยากาศดีเนาะค่ะ
นี่ดูจังหวัดเศร้า
ลมลื่น
ใจมาวิดหน่อยเดียว
เอา
ฝนตกห้ามพวกหนูเด้อพ่อ
ฝนลงเม็ดได้นี่
ฝนปล่อย
อยู่บน M6 บ่ฝนตก
มันอยู่บ่แห้ง
ขึ้นว่าไงว่า อำเภอบันกวด
น้อยเดียวนี่เรียบร้อยเลย
แม่นแม่สันรับค่ารถกูเข้าเอง ฝนตกฝนตก
เพราะอยากให้ไหมรถติดมือเช้า
เยอะฝนตก
ทั้งหิวนอน
สิรับสินอนก็บ่ได้บัดนี้ไม่เพิ่นถนนบัดนี้พี่น้อง
ตั้งเตาเข้าบัดนี้ จะได้
ไม่กินก็แบบ
จะได้ซันคำแล้วบัดนี้
โอ้ฝนลิ้น เม็ดบักใหญ่เด้เนี่ย สันค
ฝนเรียกฝนได้ต่างกันไหวบ่
ำสันคำว่าสั่นหลวงพ่อการชัย
จะได้สันคำแล้วก็สินอนมือสัน
เพิ่นบ่ให้สันยามมื้อแลงจ้า
เอาอันพระอยู่วัดอันพระนอกวัด เอาขึ้นแต่จุดเทียน
ว่าเป็นยังผมจุด นั่นก็ได้จุดไฟซื่อๆนี่แหละ
เท้าฝนนี่ไม่ดีว่ะ
ฝนตกเลยจ้า
ว่าเดี๋ยวห้ามื้อเช้าจะไป
พื้นที่จากไรจากนี่นอนอยู่กว้าง
200กว่าไร
200
เรื่องจริงได้
ตอนนี้เหลือ200เพราะว่าอีกกว่าไรนี่แบ่งให้หลายๆคนเนาะ
แต่ขอจะสองไรเหรอ
หนูก็2ไรแล้ว
คุณพี่สองไรคุณสองไรสี่ไร
ก็ได้มากสองเทื่อเลยเกิดสิพ่อสี่ไรแล้ว โอ้ยตาย
เอาคนยังมาตกอย่างทาเด็กอะ
ผมแบบ พาฝนมาเลย
โอ้ยมองนี่ไหม มองนี่เห็นแต่อีพอกันใช่ทาย โอ้นี่แหละค่ะพี่น้องคะบั้นปลายชีวิต โอ้นางกินหมูกระทะเนาะนี่เนาะ เลี้ยงป่า บั้นปลายชีวิตของผู้เฒ่านะคะ นี่ละเฒ่ามาก็อยู่จั่งซี้แล้ว สำบายกายสำบายใจ
กำลังสีงามเลยนะ
เฮ็ดไปเรื่อย
พ่อรู้นั่งเดี๋ยววันนี้พ่อ โอ้ยโทรศัพท์แม่ว่าเป็นใจคัก ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกจ้า
จะนอนไปเหรอ
บ่ได้นอนค่ะ ว่ามันถึงสินอนมันหลับไปแล้ววันนี้
ไปนอนเนี่ยพักแม่เถอะ มันนอนขึ้นไปนอนโรงพยาบาลคุณ
นั่นเด้อใส่ข้าวหมูบ่นี่
พ่อกับแม่อยู่สองคนบ่จ้ะตากับยาย
จ้าอยู่สองคนเนี่ยล่ะลูกเต้าเขาก็อยู่พุ่นมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพุ่นทางพุ่น เขาบ่ออกมาเขาบ่มาอยู่น้ำ
อยู่สองตายาย
หมูกระทะหมูกระทะ
เอาน้ำใส่ก่อน เอาหมูเอาน้ำ
ตกว่าย่อยได้หิ้งเลยต้น
มันตกเดี๋ยวมันบ่ได้ลิ้น
ดีต้องเอายางไปหุ่นน้ำเหรอเนาะ
ฝนตกตอนรับ
ย่อยได้หิ้ง
นอนนี่เลยห้ามือแรก นอนนี่บ่มือแรก
นอนนี่แล้วจ้ะ
นอนอยู่แล้ว มันจะเลี้ยวเห็นนั่นเลี้ยวนี่ เห็น
ถ้าเดี๋ยวไทยบรรยากาศสวน
นี่แล้ว
แต่ไม่อย่างแต่ธรรมดาเจ้าบ้าน
ตามที่มันความคิดไม่ใช่
อันอยู่ในบ้านกะไม่อยากมาอยู่หน้า เลยเฮ็ด มือละเล็กละน้อย
อ้าวจัดมาพี่จัดมาพี่ จัดมาพี่
มาพี่
พี่เลย เดี๋ยวซองไร
สั่งอะไรเรียกพี่
พี่
ไม่มีเพิ่มอีกไล่หนึ่งเรื่อง
ถ้าปัจจุบันมันยังนั่นมากล่องใช่ไหม โอ้ คอมเมนต์กับแม่ยายนั่นเนี่ยยายนั่นเนี่ยว่าซั่นว่าโอ้ยแน่นอนแน่นอน
เอาตัวหน้าจอขึ้นตัวดีเถอะวะ
มันกันดา
ตัวดีเถอะ มานั่งมานั่ง
อ่ะพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกความห่วงใยนะคะหอดบ้านน้องวันมายังปลอดภัยแล้วค่ะ
เขาบอกพวกเนี่ยนางฟังกัน
น้ำจิ้ม